ครับ สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จนะครับ เราจะทำอะไรนะครับ เราก็ ทำการเติมปุ๋ยคอกนะครับ นี่ครับ เติมปุ๋ยคอกนะครับ อ่า ก็อยู่ที่ว่าท่านมีปุ๋ยคอกอะไรนะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ย นะครับ แต่ส่วนใหญ่คือเน้นเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับได้นะครับ อ่า ไม่เน้นปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่า เพิ่งจะแตกใหม่นะครับ มันยังไม่ได้ค่อยได้กินหรอกครับเนี่ย เนี่ย อันนี้คือเขาตัดมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับนะสังเกตดูนะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บนะโหจะเห็นไหมเนี่ย ครับ กล้องก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่ครับ เห็นนะครับ เห็นดอกไหมครับ อันนี้คือตาดอกนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นะอันนี้ตัดประมาณ ตัดไปประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยประมาณนี้ครับนี่ครับ เห็นนะครับ อันนี้คือตาดอกนะเป็นดอกออกมานะครับ อ่า เราจะใส่ปุ๋ยคอกกันนะครับ ก็คือเอารถวิ่งเนี่ยครับ วิ่งตามร่องนี้เลยนะครับ เนี่ย ใส่นะครับนะสังเกตดูนะครับ เราจะใส่ประมาณ แล้วแต่บางแปลงนะครับ บางแปลงก็สองพั่วนะครับ ก็คืออันนั้นพั่วที่หนึ่งนะครับ อันนี้พั่วที่สอง นะครับ แต่บางแปลงเขาจะใส่สามก็คือใส่เป็นสามจุดนะครับ ใส่หนึ่งจุดสองจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่สามตรงนู้นนะครับ เป็น สามจุดนะครับ แล้วแต่น้อยหน่าเล็กน้อยหน่าใหญ่นะครับ แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละบุคคลด้วยอ่ะ ก็คือเราก็ กินมาก มันก็ได้มากนะครับ กินน้อยมันก็ได้น้อยนะครับ แต่ว่าก็ทุนทรัพย์เรามันน้อย จะให้มันกินมากเราก็จะไม่ไหวนะครับ นอกจากเรามีทุนทรัพย์เยอะหน่อยเราก็ใส่ได้นะครับ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ ใส่ประมาณสองหรือสามนะครับ ถ้า พั่วเดียวนี่ถือว่าน้อยเกิน นะ ก็ พอใส่ เสร็จก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็อาจจะดูแล ดูดอกดูใบนะครับ อ่า อย่าให้แมลงมารบกวนก็ แล้วแต่ครับวิธีใครวิธีมันนะครับ ผมก็ไม่ถนัด เรื่องบอกนะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกยังไงอะแต่ละแปลงมันเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ ก็ คลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับ สวัสดีครับ